สวัสดีนะครับวันนี้นะครับอยู่กับมาร์คเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาขุดเหมืองเหมือนเดิมนะ วันนี้มาสามหมื่นวันนี้กะตั้งใจไว้นะว่าจะมาเล่น ออนไลน์แล้วก็เล่นไม้ละหมื่นเนี่ยสามหมื่นเนี่ยให้หมดเลย จะเล่นไม้ละหมื่นอย่างเดียวจะเล่นแบบสูงสุดเลยนะครับทีละหมื่นทีละหมื่น มาดูกันว่าเราจะบวกบ้างไหมถ้าเราเล่นทีละหมื่นนะ ทุกคน สีหมานบอ ดูนี่ครับเล่นไม้ละหมื่นเลย เหมือนเดิมครับเล่นไม้ละหมื่นก็ถ้าเล่นกันสี่คนรางวัลก็จะสี่หมื่นนะครับก็ แต้มใครอยู่ที่หนึ่งก็รับไปอุ้ยเราอยู่สีดำด้วย เขาบอกว่าสีดำนี่โชคดีนะส่วนใหญ่สีดำจะชนะนะ สีดำ สีเขียวนะเขาบอกโชคดี ไอ้ยสีดำสีชมพู เขาบอกส่วนใหญ่จะบวกสีดำสีชมพูเขาบอกนะไม่รู้เหมือนกันนะเป็นบางคนก็เป็นทริคนะ เหมือนเดิมครับเล่นง่ายๆครับครบสิบห้ารอบนะเนี่ยไหมรอบข้างบนเนี่ยครบสิบห้ารอบเมื่อไหร่ใครอยู่แต้มที่หนึ่งผมพูดว่าเป็นแต้มแล้วกัน ผมไม่พูดว่าเป็นจำนวนเงินเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เงินตรงจำนวนนี้เนาะ แต้มใครอยู่ที่หนึ่ง ก็รับเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนี้ไปเลย ง่ายๆครบสิบห้ารอบ ตอนนี้เราอยู่สีดำแล้วก็ปล่อยให้มันเลือกเอง ปล่อยให้มันเลือกเองเลยครับ ปล่อยไปครับรอบแรกๆประมาณนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกคุณผู้ชม ผมว่าประมาณรอบที่สิบเนี่ยเริ่มรู้เรื่องละ ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งครับหมื่นเก้าค่อนข้างห่างกับเพื่อนนะทุกคน โอ้โหแล้วบวกขึ้นมาอีกสี่หมื่นสอง แต่ ระเบิดยังไม่ออกนะทุกคนยังไม่ไว้ใจเลยอ่ะกลัวเจอระเบิดจังวะแต้มไปเยอะแบบนี้เสียวเจอระเบิดชิบหาย บวกไปอีกเจ็ดพันครับตอนนี้เรานำโด่งมากๆครับจากที่สองเนี่ย นำอยู่สามหมื่นเก้าเลยนะ แต่ระเบิดยังไม่มีคนขุดเจอครับ อย่าเป็นเราพอโอ้ยบวกสี่หมื่นเป็นเก้าหมื่นแล้วโอ้โหนำโด่งมากๆครับ โอกาสที่จะชนะค่อนข้างเยอะถ้าไม่นับระเบิดนะ บวกมาอีกห้าหมื่นขึ้นแสนสี่เป็นที่เรียบร้อย ที่สองยังอยู่หมื่นเอ็ดอยู่เลยเราแสนสี่มาแล้วครับ โอ้ยระเบิดจะเจอเด้อ โอเคบวกมาอีกสองหมื่นโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ ค่อนข้างสูงใช้คำว่าค่อนข้างสูงนะแต่มีโอกาสแพ้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไปเจอระเบิดในรอบที่สิบสี่หรือสิบห้าเนี่ย อาจจะลำบากได้ครับเนี่ยเราบวกขึ้นเรื่อยๆเลยจะสองแสนละ ระเบิดยังไม่ออกหลุมเหลือน้อยมาก น่ากลัวสุดๆโอ้ลบมาห้าหมื่นครับเห็นไหมเราลบมาห้าหมื่นเราก็ยังอยู่หลักแสนอยู่เลย โอกาสชนะค่อนข้างสูงครับตานี้ผมบอกเลย โอเคไม่เจอระเบิดแล้วบวกมาด้วยครับที่หนึ่งเรียบร้อยครับ ไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงครับโอ้โหนำโด่งมากนี่ครับ ได้รับสี่หมื่นหากค่าธรรมเนียมผมขอพูดก่อนค่าธรรมเนียมมันคืออะไร ส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมนี้คือค่าธรรมเนียมที่เว็บ ก็เขาเว็บทำมาให้เล่นเนาะก็ต้องหักหักต้องหัก ต้องหักเพราะว่าอะไรสมมุตินะว่าเกมนี้มันสร้างห้องได้นะครับ สี่คนนะครับบางทีมันอาจจะสร้างห้องเล่นกันเองเพื่อเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยต้องหักค่าธรรมเนียมเพื่อที่จะแบบว่ากันคนสร้างห้องเล่นกันเองแล้วก็มันจะได้เงินไม่เต็มนะครับแต่สำหรับใครที่เริ่มเล่นนะแล้วเล่นมาแค่หมื่นเดียวเนี่ยเราได้มาสามหมื่นหกก็คือกำไรสองหมื่นหกเน้นๆเลย นะ เนี่ยเห็นไหมกำไรแล้วอ่ะไป เล่นดิจะตาดิวะ หรือว่าเราเหมาะกับทุนหมื่นวะ เวลาผมเล่นสามพันห้าพันนี่โดนตลอดเลย โดนตลอด ไปเอาสีเขียวครับ ส่วนใหญ่เขาบอกสีดำสีชมพูนี่จะจะโชคดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีเขียวนี่จะแต่ตั้งแต่ผมอยู่สีส้มมาเนี่ยผมยังไม่เคยชนะเลยนะเท่าที่จำได้นะ เนี่ยสีส้มหรือสีเหลืองนะถ้าคนคนบอกเนี่ย ไม่เคยชนะเลย สีดำนี่ชนะบ่อย สีดำสีเขียวนี่สำหรับผมนะ สำหรับผมสีดำสีเขียวนี่ชนะบ่อยครับ แต่สีอื่นนี่ยังไม่เคยชนะเลยนะ เท่าที่จำได้นะ ปล่อยไปชิวๆอึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่สองนี่ครับ ผมว่าในรอบนี้เนี่ยถ้าเจอระเบิดนะ ถ้าเจอระเบิดตั้งแต่รอบ ก่อนห้ารอบเนี่ยผมว่าชิวๆผมว่ารู้สึกว่าไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันจะมีโอกาสแก้ตัวขุดขึ้นมาได้เนาะแต่ถ้าเมื่อกี้อะเราบวกเป็นแสนอะเอ้เราไปเจอระเบิดรอบที่สิบสี่หรือสิบสามสิบห้าอะไรเงี้ย น้ำตาเล็ดแน่นอนผมบอกเลย มีเจ็บจี๊ดอะ มีร้องอะผมบอกเลยว่ามีร้องแน่ๆ โอ้ยและที่หนึ่งลบครับโอเคเราขึ้นมาที่หนึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้รอบที่แปดระเบิดยังไม่ออกนะ ระเบิดยังไม่ออก กด กดย่อเย้ยไปก่อนได้ไหม เราเราอยู่ที่หนึ่งเนี่ย นี่นี่เราแบบนี้ก่อน ทำทรงแบบแข็งแข็งแกร่งไปกล้าม ปึ๊บโอ้โหนี่ไงพอกูไม่น่าไปขี้โม้ใส่เขาเลย ขี้โม้ปั๊บรบเลย เอาละ ถ้าระเบิดออกช่วงรอบนี้ผมบอกเลยว่ามันนะ มันคนออกแถวเอ้า คนอื่นลบหมดเลยครับคนอื่นอยู่หลักแปดร้อยกับพันเจ็ดเท่านั้นเราตอนนี้เราหมื่นเก้านะ เฮ้ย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  จะมาอีกรอบหรือเปล่าถ้ามาอีกรอบนี่ผมพอเลยนะกำไรเนี่ยห้าหมื่นเลยนะ เฮ้ยเอาดีๆ อ๋อ อุ้ยลบหมื่นสองโอเคอยู่เราบวกแต่กี้เราสามหมื่นลบหมื่นสองลบหมื่นเก้า ต้องภาวนาให้คนอื่นเดี๋ยวบวกเยอะครับตอนนี้ โอ้ยนี่บวกหมื่นสองว่ะโอ้แต่เราลบหมื่นห้า ชิบหายละ รอบนี้น่าจะโดนหรือเปล่า สีส้มมันแซงทางโค้งว่ะ โอ้แล้วเราลบอีกโอ้โหสีส้มบวกไปสามหมื่นแล้ว ผมว่าสีส้มน่าจะกลับมาแซงทางโค้งแล้วขึ้นนำเลยเลือกเองมา ดูท้ายผมเลือกเองตรงนี้ โอ้ที่หนึ่งโอ้โหเลือกเองเจอระเบิด <laughs> เหี้ย เลือกเองเจอระเบิดเฉยเล่นมาตั้งนานไม่เจอมาเจอระเบิดดอกสุดท้าย โอ้โหมาเราเล่นหมื่นหนึ่งแล้วแบบเลือกเองดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลือกเองทั้งหมดเลย มาในรอบนี้เราจะเป็นคนเลือกเองเราจะไม่ปล่อยแล้ว โอ้ยผมลืม ผมพิมพ์ว่าผมเลือกเองไม่เป็นไร อยู่แรกๆไม่น่ามีผลกับคนแล้วกลับมาสีดำบ่ทุกคน แต่เลือกเองไม่ค่อยหมาเลยทุกคน เลือกเองไม่ค่อยชนะเลยนะจากที่ผมเล่นมานะตั้งแต่ผมเลือกเองผมไม่เคยชนะเลยทุกคน แต่ปล่อยออนไลน์นี้เอ้ยปล่อยออโต้นี่บวกตลอด ผมเลือกเองนะทุกคนตอนนี้ เลือกเองได้นะครับเราเลือกที่จะปล่อยก็คือมันจะเล่นออโต้นะครับแต่ถ้าเรากดเลือกเองก็สามารถเลือกเองได้ โอเคห่างกันไม่เยอะไป ไปมุมเลยไอ้หนุ่ม ไปมุมเลยไอ้หนุ่ม รอบนี้ยังห่างกันไม่เยอะนะ หลักพันกันอยู่ครับยังไม่มีหลักหมื่นนะ เราสองร้อยห้าสิบโอ้คนอื่นไปหลักแปดไปไปโซนนู้นเลยไป วิ่งไปไกลเลย อึ๊บโอ้โห กูสองร้อยห้าสิบยังจะลบอีกเหรอกูเหมาเองตรงเนี้ย โซนนี้เราเหมาเลยครับมา ให้สามรอบเลย เออบวกมาเว้ยสามพันขึ้นมาที่สองที่หนึ่งหมื่นเจ็ด ระเบิดยังไม่ออกนะทุกคนนะ โอ้ลบสามพันว่ะ โอ้ที่หนึ่งไปแล้วอ่ะ มามามาบอกว่าจะเหมาโซนนี้ก็เหมาไปเลย เออบวกอีกสามพัน โอเคที่สองห่างจากที่หนึ่งห่างจากที่หนึ่งสามหมื่นสี่ พระเจ้าอ่ะเราเก็บหลุมที่แบบโดดเดี่ยวดีกว่าทุกคน หลุมแบบ คนไม่มีใครสนใจนี่ไงไม่มีใครสนใจมาเก้าพันเอาเว้ย มันลบนะสองสองหมื่นหกโอเค หลุมที่ไม่มีใครสนใจหลุมนี้แล้วกัน โอ้เลือกไม่ทันโอเคแต่หลุมนั้นได้ โอ้เจอระเบิด ชิบหาย อีเหี้ยขุดเองเจอระเบิดสองรอบเลย โอ้โหผมว่าปล่อยออโต้ดีกว่าครับโอ้โหแล้วขุดไม่ขึ้นด้วย พระเจ้าตานี้น่าจะต้องยอมแพ้ น่าจะเท่าทุนไหมน่าจะกำไรอยู่ระดับ หกพันป่ะโอ้ขึ้นมาสองพันเอ้า นึกว่าจะกลับมาชนะได้แต่ก็ไม่แน่นะถ้า ขุดทีเดียวบวกมาสองหมื่นนี่ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ เจอสมบัติ โอ้แต่ลบว่ะเนี่ยเห็นไหมคือถ้าขุดทีเดียวเราหลักสองหมื่นเรามีสิทธิ์แซงนะแต่กี้เราลบครับ โอเค กำไรหกพันครับ เสียดายเนาะ เฮ้ถือว่ามาเล่นให้ดูแล้วกันผมว่าปล่อยออโต้แล้วจะ work กว่าขุดเองเจอระเบิดสองรอบเลย ยังไงวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับปุยปุย